ถ้าเงินไม่เยอะก็นั่งรถ แท็กซี่ไปคิวรถตู้นั่งรถตู้ไปหมอชิดนั่งรถหมอชิดไปลงอำเภอที่บ้านนั่งรถอำเภอที่บ้านเห็นไหมถ้าเงินน้อยก็จะต้องต่อเยอะหน่อย นะครับผมถ้าเงินเยอะก็ซื้อรถขี่กลับบ้านเลยนะครับผมก็ลัดเอานะครับผม นะท่านเก่งกว่าผมเยอะเลยนะฮะพอนะผมลัดเอาผมยังขายไก่ตัวละ 3,000 2,000 บางทีก็ถูกบางทีก็ไม่เกิน 5,000 แค่นั้นแหละครับ ไม่ได้มากหรอกตัวละ10,000 20,000ผมก็ไม่เยอะ นะครับผม นะ สูตรที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าคนอื่นทำ มันก็จะเป็นการตลาดที่มันใครก็มีใครก็มีใครก็มีแล้วใครจะซื้อล่ะ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองในมุมหนึ่ง มุมที่ผมไม่ได้ทำ นะ ผมก็ไม่ได้ทำจริงๆนะ มุมนี้คือมุมทำไก่ลูกร้อยออกมา ผมว่าขายได้นะผมยังอยากได้เลย และซุ้มฟาร์มใหญ่ๆอื่นๆหรือว่าซุ้มฟาร์ม ที่เขาทำไก่เนี่ยเขาก็อยากได้สายพันธุ์แบบนั้นมาพัฒนา เกษียณแล้วใช่ไหมครับ ยุงผมไล่ยุง นะไปหาสายพันธุ์ก๋อยร้อยมาพัฒนา ไปหาสายพันธุ์ง่อนร้อยมาพัฒนาเชิงร้อยมาพัฒนาพม่าร้อยมาพัฒนา อะไรที่ก็ได้ที่มันเป็นลูกร้อย ไม่มีใครมีครับ เห็นไหมแล้วจะไปหาสายพันธุ์ที่ไหนเสียนั่นสิ เห็นไหมก็ พม่าก็ แม่เสลียงไหมล่ะเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายไหมหรือที่ไหนแถวแถวนู้น เชิง ไก่เชิงก็อยู่แถวไหนล่ะ ต้นๆหน่อยก็อาฉไหนดอนเมืองหรือว่า ทางตอสิงโตเลยไหมไก่เชิงหรือว่าทางพนัส นะฮะทางพนัสร้อยเลยไหมนะครับผมพนัสภาคตะวันออกเป็นไก่เชิงนะฮะ ผมก็ไม่รู้สิผมก็ยังอยากได้เลย นะผมอยากได้พนัสร้อยเขาเรียกว่าเชิงร้อยก็ได้เชิงร้อยหรือพนัสร้อยเนี่ย สักแม่หนึ่ง เห็นไหมอยากได้ละ คู่หนึ่งก็ได้ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง เอามาเตะตัวผู้เอามาเตะดูว่า ยังไงตัวเมียก็คู่มันก็จะได้ผสม นะครับเพราะเอาตัวเมียมาก็เตะดูไม่ได้ นะ ง่อนร้อยคู่หนึ่ง ก่อยร้อยคู่หนึ่ง พม่าร้อยคู่หนึ่ง เห็นไหม มันจะได้ เข้มเข้มข้นๆมานะครับ นะถ้าผมให้ผมไปเอามาเติมมันก็จะ ไปเอา ก๋อยเชิงง่อนมาเติมมันผมก็มีอยู่ก๋อยเชิงง่อน นะถ้าว่า สมมติว่า กัดน้อยอยากเติมกัด นะ ก็เต็มที่ก็ไปเอาอย่างกัดเลยนะก็ พี่ลินเสียลินนะฮะปักธงชัยนะฮะ สายกัดหัวเฝ้าหลังไม่สนหัวหรือว่าพี่เอี่ยวสามเอี่ยวอย่างเงี้ยนะครับที่เราคิดได้ เอาไว้ก่อนนะฮะ แต่มันกัดมากกว่านี้ล่ะก็ลูกร้อยเลยครับเพราะว่าของพี่เขาเนี่ยก็จะเป็นกัดประมาณ 70-80% แหละแต่ว่าถ้าลูกร้อยเลยล่ะเห็นไหม มีคนอยากได้แต่ถ้าพี่ทำลูกร้อยแล้วพี่ทำออกมาแล้วเตะ คลิปดูในคลิปในลงไปลงในกลุ่มในอะไรนะฮะในกลุ่มไก่ที่เขาให้ขายไก่ฟรีในอะไรเนี่ย ว่าพี่มีลูกร้อยนะ พี่ก็มีโอกาสขายได้นะครับ นะอีกอย่างหนึ่งก็คือการตลาดก็คือพวก Facebook ก็ลงยากแล้ว YouTube ก็ทำยากแล้วเห็นไหมผมไม่ได้ลงไก่เลยผมพูดอย่างเดียวนะฮะแล้วก็กลุ่ม Line แอด Line Square Line แอดที่ตามกันอยู่ 4-5,000 กลุ่ม 5,000 เต็มอ่ะกลุ่มนั้นก็ทำขึ้นมาครับให้เด็กๆทำให้ก็ได้ นะมันทำในโทรศัพท์นั่นแหละนะครับทำไม่ยากหรอกนะฮะให้เด็กๆให้ลูกๆทำให้ก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ไปปรึกษาคนนั้นคนนี้เดี๋ยวก็ทำได้ครับทำไม่ยากครับเปิด LINE แอดขึ้นมาแล้วก็เอาลิงก์ LINE แอดมาฝากแปะลิงก์ไปฝากในกลุ่มผมก็ได้ฝากในกลุ่ม ใครก็ได้นะครับ นะขออนุญาตเขานะครับถ้าพี่เขาไม่เต็มใจให้ลงเขาก็ลบออกเองแหละไม่เป็นไรนี่ครับผม นะ สำหรับผม ถ้ามัน ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปผมก็ไม่ได้ลบออกหรอกนะใช่ลงมา หารายได้เสริมหารายได้พิเศษอยู่นั่นน่ะลงมามันก็ฝากลิงก์มาในกลุ่มไก่มันก็ไม่ใช่เรื่องของไก่เนาะนะฮะ เนาะโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับ นะ ถ้าอยากจะทำแล้วให้มันขายได้มันต้องแตกต่างแบบนี้นะครับผมเพื่อท่านจะขายได้ผมว่าได้ขายแน่นอนอย่าทำเยอะทำน้อยๆก่อนก็ได้ครับ อย่าเพิ่งลองเยอะนะฮะลองน้อยๆก่อนก็ได้ต้นทุนไม่ต้องเยอะมากถ้าทุนน้อยก็ซื้อลูกมันมาก่อนก็ได้มาลอง นะคู่นึงก็ไม่เยอะหรอกครับ ก่อยร้อยง่อนร้อยที่สำคัญหาลูกร้อยให้ได้ลูกร้อยจริงๆให้ได้ นะครับผมมืดหน่อยนะครับคลิปนี้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ความรู้มาฝากครับ